ร่วมสร้างความไบรท์โดย ปตท พลังที่ยั่งยืน ผลิตภัณฑ์แกรนด์สปอร์ต ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ โดยบริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน สำนักพิมพ์ ดี เอ็ม จี หนังสือคุณภาพ โทร ศูนย์ สอง หก แปด ห้า สอง สอง ห้า สี่ ห้า
ท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการ Bright Talk กับผมวัชระ กรรณิการ์และก็แขกรับเชิญครับท่านอธิการบดีคนใหม่ล่าสุดของจุฬาลงกรณ์เมื่อกี้เราค้างไว้ครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ
ผมเห็นในข่าว พี อาร์ นะครับในข่าว press release บอกว่าจุฬากำลังจะลุย
ครับ ครับ
ในเรื่อง digital economy
อืม
นะ
อืม
นะฮะแล้วก็ไม่รู้มันจะโยงกับสิ่งที่ท่านจะพูดเมื่อกี้เรื่องการเคลื่อนย้ายข้อมูลที่จุฬาจะทำหรือเปล่า
ครับ
ยังไงครับ
ก็เกี่ยวโยงกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า
ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่อง digital economy มันอาจจะออกไปในเรื่องของทางด้านเทคโนโลยีเยอะหน่อย
ท่าน อ่ะผมถามท่านนิดนึงผมเป็นไดโนเสาร์นะ
เออ เออ
ไอตอนนี้คนในรัฐบาลเนี่ยทั้งทั้งใหม่ทั้งเก่าเนี่ยพูดกันพูดกันเยอะมากเรื่อง digital economy อะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
อืม อืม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 
ผมถามท่านแบบตรงไปตรงมานะ
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยต้องต้องถึงเวลาที่ต้องไปตรงนั้นหรือมัน
อืม
get มันหรือจะเป็นมันจะเป็นแค่วาทกรรมเท่ๆ
ผมคิดว่าอย่างนี้ถ้าประเทศไทยจะขยับเดินหน้าต่อไปในสังคมโลกได้อย่างมั่นคง
อ่า อ่า
วันนี้เราอยู่ในตลาด
มั่นคงคือมั่นคงด้านไหน
มั่นคงทางด้านเศรษฐกิจทางด้านเศรษฐกิจ
รายได้ทุกอย่างเศรษฐกิจอ่ะ
เราจะต้องติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ
ครับ
เราไม่ได้อยู่เฉพาะประเทศไทย
อ่า
วันนี้ในระดับโลกเนี่ย
ใช่
มันไปในเรื่องของการใช้ดิจิทัลเป็นฐาน
ครับ
ในการที่จะติดต่อซื้อขายกัน ความรวดเร็วในการเคลื่อนย้าย
อ่า
ในการที่จะติดต่อ
จะขับรถไปซื้อจะขับจะทำเหมือนเดิมคือขับรถไปซื้อเอ่อรองเท้าหรือกระเป๋าของมือสองของปลอมที่ตลาดโรงเกลือไม่ได้แล้ว
สื่อสาร อ่า อ่าเสียเวลา
อ่า
ไม่ทันแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องดิจิทัลเทคโนโลยีเข้ามาช่วย
อ่า ครับอ่า
นอกเหนือไปจากเรื่องของการซื้อขายแล้วเนี่ยดิจิทัลเทคโนโลยีสามารถนำมาใช้ในการที่จะ
ครับ
เพิ่มประสิทธิภาพในการค้าขายเฉพาะภายในประเทศก็ได้
อ่า
อย่างเกษตรกรนะอยากจะ
เนี่ยพอเราฟังเออเออ
ขายตรง อยากจะขายตรงได้ไหมทำไมต้องต้องขายผ่านคนกลาง หาลูกค้าโดยตรงเลยได้ไหม
เออ แล้วแล้วผมผมก็นึกไม่ออกเกษตรกรจะมานั่งจิ้มจิ้มโทรศัพท์มือถือหรืออ่ะอ่ะ
ซึ่งวันนี้ ซึ่งวันนี้ จะทำยังไงไม่ไม่ต้องจิ้มโทรศัพท์มือถือสิ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะเราเห็นได้ว่ามีคนที่ทำเรื่องการค้าเหล่านี้
อ่ะอ่ะเออเออ ครับ
แล้วก็ใช้ดิจิทัลตัวนี้เนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตตัวนี้เป็นฐาน
อืม ครับ
ในการที่ติดต่อซื้อขายกัน
อืม
ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน
อืม
นะคุณวัชระอาจจะ
ท่าน ท่านอย่าตอบเยอะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีความรู้สึกว่าท่านท่านตอบได้ดีกว่ารัฐมนตรีพาณิชย์เรายุ่งเลยนะ
ลุกขึ้นมา เออ เออไม่ไม่ได้ไม่อย่าไปอย่าไปกวนท่านอ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอย่างนี้สมมติคุณวัชระอาจจะสมมุติว่า
อ่าอ่าอ่า อ่า โอเคเชิญ อ่ะ
ผัดกระเพราอร่อยมาก
อ่ะ
อยากจะขายผัดกระเพราโดยเฉพาะ
เปิดหน้าร้านอยู่ในซอยก็
จำเป็นต้องไปเปิดหน้าร้านไหมมันก็ขายไม่ได้
เออ
นะทำเลไม่ดีแต่ถ้าเกิดอยู่บนอินเทอร์เน็ตถ้าคุณวัชระสามารถมีคนที่มาช่วยในการที่จะส่ง
อ่า อืม
ผัดกระเพราของเราไปยังลูกค้าที่ไหนก็ได้
อืม อืม
ภายในระยะเวลาที่กำหนด
อืม
ลูกค้าก็คล้ายๆเซเว่นอีเลฟเว่น
อ่า
คล้ายๆกับพิซซ่าฮัทอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับภายในสามสิบสี่สิบนาทีอะไรว่ากัน
ทำไม เอาไปใน สามสิบสี่สิบ นาทีสามารถส่งได้ผัดกระเพราไปถึงบ้าน
แล้วจะแล้วจุฬาจะไปช่วยตรงไหน
อ่าคราวนี้เนี่ยในการที่จะทำสิ่งเหล่านี้
อ่า ครับ
จะต้องมีพวกดิจิทัลเทคโนโลยี
อ่า
เข้ามาเป็นตัวกลาง
อืม
ในการเชื่อมจุฬา
อ่า
ถ้าเอาเฉพาะของคณะวิศวะก็จะเป็นตัวที่มาช่วยทำระบบเหล่านี้
อ่า
นะสร้างสรรค์คนผลิตคนที่เข้ามาช่วยทำระบบเหล่านี้
ครับ
อยู่ในตลาดนะถ้าเกิดเป็นเรื่อง
แล้วมันพอไหมล่ะ ประเทศไทยตั้งเจ็ดสิบล้านคนเอาตีวงกลมอ่ะ
อ่า
เด็กน้องน้องวิศวะปีหนึ่งกี่เป็นบัณฑิตสักกี่คนอ่ะตอนนี้
อืม ปีหนึ่งเป็นบัณฑิตเกือบเกือบพัน
ก็ยังไม่พออ่ะ
เกือบเกือบพันนะฮะอันนี้เฉพาะวิศวะจุฬานะยังมีที่อื่นอีกนะ
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
แล้วคราวนี้เนี่ยถามว่าคนเหล่านี้เนี่ย
ครับ
เวลาเขาทำขึ้นมาหนึ่งแอปพลิเคชัน
ครับ
มันสามารถใช้ได้เยอะ
อืม
ทางด้านการศึกษา
อืม
การเรียนการสอน
ครับ
วันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเอาง่ายๆในกวดวิชาเนี่ย กวดวิชาเดี๋ยวนี้เมื่อตอนสมัยคุณวัชระกับผมเรียน
นู่น
จะต้องไปนู่นเข้าฟัง
อ่าใช่
มีอาจารย์สอน
สงวนวงสุชาติแมปเซ็นเตอร์อะไรไม่รู้เดี๋ยวนี้อยู่ไหม
อ่า แมทอ่าอ่าเอาไม่ไม่อยู่แล้วสงวนยังอยู่อ่าอ่าเสริมหลักสูตรยังอยู่นะ Math Center ไม่อยู่แล้วนะ
โรยหมดแล้วใช่ไหมโอเค อ่ะ อ่าเสริมหลักสูตรยัง อยู่โอเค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 
คราวนี้วันนี้เนี่ยเราสามารถเรียนผ่าน
ครับ
สิ่งที่มันมีองค์ความรู้อยู่แล้ว
อ่า
นะเด็กสามารถเข้าไปดาวน์โหลดดู
ครับ
สามารถเจอกับผู้สอน
ครับ
หรือผู้ช่วยติว
อ่า
นะได้ทุกที่ทุกเวลา
อ่า
โดยที่ไม่จำเป็นต้องมาเจอหน้ากัน
เอาอย่างนี้ท่านท่านอธิการ
อ่า
สี่ปีในวาระของท่านเนี่ย
ครับ
ท่านตั้งใจไว้จะทำอะไรผมผมเชื่อว่าเขาบอกว่าคนวิทย์คนเป็นวิศวะนี่จะมีความคิดเป็นเป็นกระบวนการทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์มีเหตุมีผลฉะนั้นผมว่าก่อนที่ท่านจะเข้ามาเป็นดำรงตำแหน่งอธิการเนี่ยท่านคิดไว้หมดละ
อืมอืม ครับ ก็
อ่ะ
คุณวัชระถามว่าอยากจะทำอะไรบ้างอันที่หนึ่งเลยผมอยากเห็นจุฬาเนี่ย
หนึ่ง อ่า ครับ
อยู่ใกล้ชิดสังคมไทยมากขึ้น
อ่า
อ่าอันนี้เป็นตัวตัวเป้าหลักเลย
เพราะมีบางคนเขาชอบแซวนะจุฬาชอบเป็นจุฬายังไงเขาไม่สนคนอื่นหรอก
จุฬา อ่าอันนั้นเป็นสิ่งที่คนเขามอง
อยู่บนหอคอยงาช้างอืม
เป็นสิ่งที่คนเขามอง
เออ
เราก็ต้องยอมรับว่าคนเขามองเราอย่างนี้เพราะเหตุผลอะไร
อ่า อ่า
เราต้องมาทบทวนตัวเราเอง
ท่านเป็นอธิการคนที่สิบเจ็ดใช่ไหม
สิบเจ็ดครับ
อ่าผมไม่ถามก่อนก่อนหน้าว่าเป็นยังไงจะต่างกับคนที่สิบหกคนที่ผ่านมาเป็นไง
อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องทบทวนตัวเราเอง มันมัน
อ่ะ
มันตัวที่ว่านิสิตเราเมื่อจบออกไปแล้วเขาไปทำอะไรแต่เราต้องยอมรับความเป็นจริงอยู่หนึ่งว่า
อ่ะ อ่าอ่า
พื้นที่ของจุฬา
ครับ
อาจจะแตกต่างจากมหาวิทยาลัยอื่นๆ
พื้นที่หมายถึงหมายถึงที่ตั้ง
พื้นที่ตั้งพื้นที่ตั้ง
อ่าอยู่กลางเมือง
เพราะฉะนั้นจุฬาอยู่กลางเมืองมี ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์
ผลประโยชน์เยอะแยะอ้าวอันนี้อันนี้ผมแซวเออ
มี ห้างสรรพสินค้าเยอะแยะอันนี้จริงจริง
อันนี้จริง <laughs> นะฮะฮะฮะ
อันนี้จริงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ลบภาพตรงนี้ไม่ออกหรอก
อ่ะ
เพราะทำเลที่ตั้งมันเป็นมาโดยอัตโนมัติ
อ่ะ
เมื่อ
แต่ก็ไม่ใช่คำตอบที่จะเป็นคำแก้ว่าคำตอบว่าจุฬาไม่ติดดินใช่ไหม
เรา อ่าประเด็นคือ
เออ
จุฬาเนี่ยจริงๆทำเรื่องกับชนบททำเรื่องศิลปะวัฒนธรรม
ครับ ครับ
เยอะแยะมากมาย
อืม
เพียงแต่ข้อมูลข่าวสารเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้ไปถึงประชาชนหรือประชาชนไม่ค่อยได้สนใจก็ได้
อืม ครับอืม
อ่าหรือไม่เป็นสนใจไม่ไม่ได้เป็นที่สนใจของสื่อก็ได้
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องมาทบทวนว่าจริงหรือเปล่า อันที่หนึ่งไม่ได้ปฏิเสธนะเราต้องทบทวนตัวเราเองก่อนว่าจริงหรือไม่ที่เราเป็นอย่างที่เขาว่า
อ่า อ่า อ่าถ้า
และถ้าถ้าไม่จริงเราจะต้องสื่อสารอะไรออกไปให้เขาเข้าใจมากขึ้นอ่า
solution ที่เราจะทำในยุคท่านเนี่ยยังไง
อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือว่าอันที่หนึ่งจุฬาต้องอยู่ใกล้ชิดสังคมมากขึ้น
โน้มติดดินมากขึ้นอ่ะข้อสอง
ครับ ใกล้ชิดเนี่ยใกล้ชิดอย่างไรก็ต้องใช้ใกล้ชิดโดยใช้ตัวกลางที่เป็นฐานเชื่อม
อ่า ครับ
ตัวกลางนั้นก็คือเรื่องขององค์ความรู้ซึ่งผมคิดว่าจุฬามีความแข็งแกร่ง
อืม
นะครับ
ครับ
ตัวกลางที่จะเชื่อมได้เนี่ยมีเรื่องของคนคนในจุฬา
ครับ
ก็คือคณาจารย์
ครับ
คณาจารย์เนี่ยก็ต้องใกล้ชิดสังคมมากขึ้น
อืม
มีความรู้เยอะแยะที่ จุฬาเนี่ยทำอยู่เยอะแยะมากมาย
แต่ดูดูแล้วคณาจารย์จุฬาไปใกล้ชิดการเมืองซะเยอะเลยบางคณะ
เออผมว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องปัจเจก
<laughs> อาจารย์ไม่ต้องตอบผมก็ได้ครับ
ความ ความสวยงามของการเป็นคณาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยมีสวยงามก็คือว่ามีอิสระ
ต้องไม่เหมือนกัน เออ
ในทางความคิดในทางวิชาการ
ครับอันนี้ผมแซวท่านกันท่านไม่ต้องบอกผมก็ได้นะครับ
อันนี้ ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องสวยงามนะผมว่านะ
ฮะ ฮะอยู่สีนู้นบ้างสีนู้นนี้บ้าง
ไม่เป็นไรแต่มีอิสระในทางความคิดแล้วก็ไม่ได้ทำคนอื่นเดือดร้อน
เราไม่ว่ากัน อ่าแต่มันก็ต้องมีกติการ่วมที่สมมุติว่าเอออ่ะ
ถูกต้อง ก็ก็ใช้ชื่อ ใช้ชื่ออาจารย์มหาวิทยาลัยแสดงความคิดเห็นได้ตรงไปตรงมา
อันนั้นก็คือของคุณความคิดเห็นของคุณ
ของคุณเป็นปัจเจก
ไม่ไม่เกี่ยวว่าจุฬาต้องคิดเหมือนคุณ
อ่า อันนั้นก็เป็นสื่อตัวที่สองที่
อ่ะอ่า
จุฬาจะใช้
ครับ
ในการหนึ่งองค์ความรู้สองคือตัวคณาจารย์ตัวที่สำคัญที่สุดคือตัวนิสิต
ครับ นักนิสิต
อ่าตัวนิสิตที่จบออกไปแล้ว
อ่า ครับ
ไป ลอยไหม ทำงานให้สังคมจริงหรือเปล่าหรือในระหว่างที่เขาเรียนเนี่ยเขาทำงานให้สังคมไหม
เออ เออ โอ้ยตายแล้วท่านอาจารย์มีสามนาทีอีกแล้ว
ผมคิดว่า ผมคิดว่า
อ่ะเชิญครับ
นิสิตเนี่ย เป็นตัวที่ ทำให้สังคมเนี่ยจะรู้เองว่าเราเอง ลอยอยู่ในอากาศไหม
นี่นี่คือความหวังอันสูงสุดของท่านว่าท่านอธิการคนใหม่เลยใช่ไหม
ครับ
อืม
และผมคิดว่าจริงๆเราต้องให้เครดิตผู้บริหารที่ผ่านๆมานะ
ครับ
นิสิตเนี่ยก็ได้ไปทำงานไปทำประโยชน์ให้แก่สังคมเยอะแยะมากมาย
ถูกต้องถูกต้อง
นะเพียงแต่มันไม่ได้ออกไป
ครับ
ไม่ค่อยมีใครรู้หรอกว่านิสิตจุฬาเนี่ยไปทำสะพาน
อืม
สร้างสะพานช่วงปิดเทอมให้แก่ชนบท
อืม อืม
นะไปก่อสร้างบ้านให้สามจังหวัดชายแดนตอนแผ่นดินไหวเนี่ยบ้านพังเยอะแยะนิสิตจุฬาไปช่วยกันทำ
สังคมก็เลยบางทีชอบมองว่านิสิตจุฬาน้องๆจุฬาก็ไฮโซอยู่นั่นนะ
ไม่มีใครรู้ ตอนน้ำท่วมนี่ออกไปลุยกันเยอะแยะไม่มีใครรู้ใครเห็นออกมาช่วยกันเยอะแยะ
เออ ยุคนี้ท่านจะยุคนี้ท่านจะจะจะบอก
เราอยากจะให้ภาพเหล่านี้ออกสู่สังคมมากขึ้น
ยุคท่าน อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเองปิดตัว
อืม ครับ
ในจังในจังหวะในยุคนี้ก็จะเปิดตัวมากขึ้น
ท่าน
ครับ
ร้อยปีจุฬา
ครับร้อยปีจุฬาก็จะใช้อันที่หนึ่งจุฬา
ปีหน้านะ
ทำอะไรให้สังคมบ้างใช่
เออ
ตัวสำคัญที่สุดที่คิดว่าจุฬาจะให้ของขวัญแก่สังคม
ครับ
ก็คือเรื่องของการที่เราสร้างอุทยานร้อยปี
ครับ
นะครับอุทยานร้อยปีนี้ก็จะเป็นตัวที่
ที่
เชื่อมระหว่างตั้งแต่จุฬาซอยเก้า
โอ้
จนไปจด จนไปจดถนนบรรทัดทองเราจะทำสวนอุทยานร้อยปีหรือสวนจุฬาร้อยปีพูดภาษาชาวบ้านหน่อย
โอ้ตรงนั้นทำเลทองนะ
ประมาณยี่สิบเก้าไร่นะฮะเป็นอุทยานที่สร้าง เชื่อมโยงองค์ความรู้ระหว่างจุฬากับสังคม
อืม
ใครอยากเข้ามามาเจอกันตรงนี้จะเป็น
อืม อืม อืม
จุดที่ สร้างสังคมอุดมปัญญาเป็นหัวใจในการขับเคลื่อนที่สำคัญ
ไอไอตรงเนี่ยตอนนี้ที่หน้าจอนี่ใช่เลยใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ใช่ถูกต้องครับ
อันนี้คือแบบจำลองนะ
ถูกต้องครับ
นี่คือจุฬาจะในยุคท่านนี่จะให้ที่เกือบเกือบสามสิบไร่ยี่สิบเก้าไร่
ยี่สิบเก้าไร่ครับในการที่กำลังทำตรงนี้เราทำต่อเนื่องตั้งแต่ผู้บริหารชุดที่แล้วนะฮะ
โอ้โห ฮะ
ไม่ไม่ใช่มาสตาร์ทชุดผมนะครับแต่ว่า
เข้าใจฮะแต่แต่น่าจะจบในยุคท่าน
เราจะทำให้มันเสร็จภายในยุคนี้
นี่ตังเยอะนะ
ใช้เงินเยอะทีเดียว
ทิ้งตังไปก็เยอะนะคือทิ้งถ้าเอามาพัฒนาเป็นพื้นที่พาณิชย์นี่
เราเราไม่ได้คิดว่าเราทิ้งนะเราเราอยากจะทำให้สังคม
อ่ะ
ให้ของขวัญแก่สังคม
ท่านฮะ <laughs> ตอนตอนแรกผมไม่รู้จะถามอะไรท่านแต่
นะ
ยังคิดว่าเวลาเหลือๆแน่เลยผมคงต้องกราบเรียนเชิญท่านแล้วก็อาจจะคุณเทวินวงศ์วานิชมั้งใช่ไหมก็เป็นในเออ
ใช่ครับเป็นนายกนายกสมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
อ่าเอามาต้องมาคุยกันอีกท่านฮะเอาเรื่องคาใจเวลาเห็นชื่อ top ร้อย top hundred หรือ
อ่าอ่า
ของของของอ่าของโลกของเอเชียเนี่ย
อ่า
จุฬาเราไปอยู่นู่น
คุณวัชระรู้ไหมว่า
ทำยังไงอะ
คุณวัชระรู้ไหมว่าการที่เขาอยู่ top ร้อยเนี่ย
อ่ะ
เขาลงทุนเท่าไหร่
จุฬาเราก็รวยไม่ใช่เหรอ เขาดีดมือบอกให้จบแล้ว
รวยรวยนี่คือรวยคนไทยรวยระดับคนไทยแต่ว่าไปเทียบต่างประเทศเนี่ย
เออ
คนกระดูกคนละเบอร์เลยนะ
อ่าผมถามคำถามสั้นๆท่านฮะ ต้องตอบผมภายในให้จบภายในยี่สิบวินะฮะ
อ่า อ่า
ทำไงจุทำไงจุฬาถึงจะติดหนึ่งในสิบหรือหนึ่งในร้อยเอาเอาหนึ่งในสิบของเอเชียก็ได้อะ
หนึ่งในสิบของเอเชียผมคิดว่า
ผมเห็นสิงคโปร์สิงคโปร์แล้วโอ้โห
โอ้เขาลงทุนมากกว่าเราสิบเท่า รัฐบาลเขาลงเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จุฬามีอยู่วันนี้จุฬามีเก็บค่าเช่าที่อะไรใช่
เออ เออ
แต่ค่าเช่าที่นั้นเนี่ย
รวยที่สุดในหมู่คนไทยแต่ก็ยังกระจอกถ้าขออภัยขออภัยยังยังจน
ค่าเช่าที่ขอโทษที ค่าเช่าที่เหล่านี้ เทียบเป็นเงินงบประมาณของจุฬาเนี่ยได้ประมาณสักไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
เออ
ที่จุฬามีรายได้เนี่ยเพราะจุฬาเนี่ยใช้เงินใช้ในการที่พัฒนาการศึกษาเนี่ยเยอะมากนะครับ
อ่า ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้น คนอาจจะไม่รู้จุฬารวยแต่ว่ามีลูกเยอะค่าใช้จ่ายเยอะมาก
อ่า เมื่อเทียบกับ เออก็ก็รวยมากก็ต้องลูกหลานเยอะอุ้มไว้เยอะ
นะฮะ ใช้จ่ายเยอะรัฐบาลก็ไม่ได้ให้เยอะเออ
อ่ะ เอามาเสียดายจังครับ
นะ นะ
ท่านผู้ชมฮะยังไงก็ต้อง ต้องกลับเรียนท่านไว้ล่วงหน้านะฮะ
ครับ
นะฮะเพราะว่าจริงๆจะถามเยอะเลยแค่ร้อยปีเอ่อเรื่องของไอ้ digital economy ก็เยอะแยะแล้วนะฮะท่านฮะอ่ะสุดท้ายแล้ว
อ่า
โอ้ยจริงอยากจะถามว่าเมื่อกี้ก็ถามไปแล้วล่ะเอ้างั้นมันไม่ไม่ถามท่านยังจำบูมจุฬาได้ไหมครับ
จำได้ครับบาก้านะ
อ่า
อ่า
ท่านขึ้นบาก้าผมจะต่อให้แล้วผมจะจบด้วยแบบนี้อ่าซึ่งมันไม่น่าจะมีรายการไหนอะ
<laughs> ได้ได้
อ่าท่านขึ้นครับแต่ไม่ต้องเสียงดังนะฮะ อ่า
เอาเอาเอายังไง
บูมจุฬาครับ
บาค่ะ
โบ
โบโบ
โบ
เชียกะโชโช
โช โช
บาโบเชียโชฮูอาวีจุฬาลงกรณ์
บาโบ เยโกฮูอาวีจุฬาลงกรณ์ Can you see ลาเอาละครับขอบพระคุณฮะ
can you see ละ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ลาไปก่อนครับท่านผู้ชมที่เป็นทั้งนิสิตจุฬาแล้วก็คนอื่นๆนะครับเจอกันพรุ่งนี้ห้าโมงเย็นครับสวัสดีครับ
น้ำใจน้องพี่สีชมพู ทุกคนไม่รู้ลืมบูชา พระคุณของแหล่งเรียนมา จุฬาลงกรณ์ ขอทูลขอเทิดพระนามไทย พระคุณแนบไว้นิรันดร ขอองค์พระเอื้ออาทร นำ